เหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดเนื้ออัปปะก้าปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ เหรียญนี้ ท่านอาจารย์นองปลุกเสกนะครับ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวด หลังอาจารย์ทิมวัดช้างให้ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ประวัติการสร้างเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ รุ่นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สร้างขึ้นเพื่อสืบสานตำนานหลวงปู่ทวดและพระอาจารย์ทิม อดีตเจ้าอาวาสวัดช้างให้ที่มีบทบาทสำคัญในการจัดสร้างพระเครื่องหลวงปู่ทวดในยุคแรกนะครับ โดยรุ่นนี้เป็นการจัดสร้างเพื่อเฉลิมฉลองและบูรณะสังขรณ์วัดช้างให้นะครับ รายละเอียดด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทวดครึ่งองค์นะฮะ ด้านบนมีอักษร เขียนว่าหลวงปู่ทวด มีความคมชัดในรายละเอียดของใบหน้าและพุทธลักษณะ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนของพระอาจารย์ทิมนะครับ ครึ่งองค์เช่นกัน ด้านล่างมีตัวอักษรว่าวัดช้างให้ มีบางรุ่นนะครับที่เป็นเนื้อเงินและเนื้อทองคำ เพื่อจะสร้างพิเศษสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ ขนาดของเหรียญ เหรียญเม็ดแตงขนาดเล็กนะฮะ พกพาสะดวก เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงและเด็กๆนะครับ จำนวนการสร้างก็ประมาณ สามหมื่น เหรียญครับ ส่วนสำหรับเนื้อพิเศษ เช่นเนื้อเงินและเนื้อทองคำมีการจัดสร้างในจำนวนที่จำกัดนะครับ พิธีปลุกเสก พิธีพุทธาภิเษกของเหรียญเม็ดแตงรุ่นนี้ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะฮะที่วัดช้างให้ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี โดยมีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นร่วมในพิธีปลุกเสกมากมายเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์ หลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะ พระอาจารย์นองวัดทรายขาว พิธีกรรมนี้จัดขึ้นตามแบบฉบับดั้งเดิมของวัดช้างให้ เพื่อให้เหรียญเปี่ยมไปด้วยพุทธคุณสูงสุดนะครับ ทางด้านพุทธคุณนั้นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดรุ่นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีพุทธคุณที่เชื่อกันว่าเด่นในเรื่องของแคล้วคลาดนะฮะ แล้วก็ปลอดภัย เหมาะสำหรับผู้ที่เดินทางไกลหรือทำงานในพื้นที่เสี่ยง ป้องกันภัยจากอันตรายไม่ว่าจะเป็นภัยจากธรรมชาติหรือศัตรูนะครับ มีเมตตามหานิยมด้วยนะฮะ เสริมเสน่ห์และความนิยมชมชอบ จุดเด่นของเหรียญรูปแบบเหรียญเป็นแบบที่เรียบง่ายนะครับ แต่แฝงไปด้วยความหมายและพุทธลักษณะที่งดงามเลยทีเดียว เหรียญรุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมของนักสะสมพระเครื่องหลวงปู่ทวด ที่ได้รับการปลุกเสกโดยเกจิสายใต้ที่ทรงคุณวุฒินะครับ ผมเปิดแบ่งให้บูชาแล้วนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถทักมาหาผมได้ทาง ไอ ดี บ้านเขียวที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ